การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัด เปลี่ยนข้อเข่าเทียม หรือข้อสะโพกเทียม หน่วยงานห้องตรวจโรคกระดูกและข้อ และกลุ่มงานแผนกกายภาพบำบัด โรงพยาบาลค่ายสุรนารี มีคำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนผ่าตัด เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติตัวในการเตรียมตัวได้อย่างถูกต้อง ลดความวิตกกังวล และส่งผลให้การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับการเตรียมตัวก่อนผ่าตัด สามารถทำได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนดังนี้ งดการสูบบุหรี่ งดการดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด รักษาสุขอนามัยของร่างกาย อวัยวะสืบพันธุ์ เล็บขบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ การติดเชื้อต่างๆ ควรรักษาให้เรียบร้อยก่อนการผ่าตัด การตรวจทางทันตกรรม เพื่อประเมินสุขภาพของช่องปาก หากพบปัญหาต้องรักษาก่อนการผ่าตัด เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่มาจากปากและฟัน งดยาต้านเกล็ดเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด ตามคำแนะนำของแพทย์และพยาบาลอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน สามารถรับประทานยาโรคประจำตัว จนมาถึงวันนัดนอนโรงพยาบาลเลยค่ะ การรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ และสุดท้ายอย่าลืมพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ การเตรียมของใช้ส่วนตัวที่ต้องนำมาที่โรงพยาบาล ได้แก่ สบู่เหลว แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แป้ง ยาสระผม ครีมทาผิว ทิชชู่แห้ง ทิชชู่เปียก หมอนข้าง แพมเพิร์สแบบกาวแปะ หน้ากากอนามัย มือถือและที่ชาร์จแบต และสำหรับผู้ป่วยชายให้เตรียมมีดโกนหนวดมาด้วยนะคะ ของใช้ต่างๆ ก็ดังที่กล่าวมาเลย สำหรับเอกสารสำคัญต่างๆ ที่ต้องเตรียมมาในวันนอนโรงพยาบาล ได้แก่ บัตรประชาชน หรือหลักฐานแสดงตนที่รัฐบาลออกให้ หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติให้นำพาสปอร์ตมานะคะ กรณีใช้สิทธิ์ต้นสังกัด ให้เตรียมเอกสารรับรองสิทธิ์ สำเนาทะเบียนบ้านเจ้าของสิทธิ์ และของผู้ป่วย สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของสิทธิ์และของผู้ป่วย ให้นำเอกสารดังกล่าวมาอย่างละ 2 ชุดนะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือการฝึกหายใจและการไออย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซในปอดได้อย่างดี และลดภาวะแทรกซ้อนจากปอดแฟบหลังผ่าตัดค่ะ เราสามารถฝึกตามคลิปวิดีโอง่ายๆ พร้อมกันได้เลย ไป
การฝึกการหายใจ อันดับแรกให้ผู้ป่วยวางมือหนึ่งข้างที่บริเวณหน้าอก และอีกหนึ่งข้างที่บริเวณหน้าท้องส่วนบน ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกทางจมูก และหายใจออกโดยการเป่าออกทางปาก ทำทั้งหมด 10 ครั้ง หรือจนกว่าอาการหอบเหนื่อยของผู้ป่วยจะหายไป การฝึกไอในผู้ป่วย เริ่มจากการให้ผู้ป่วยนั่งตัวตรง หายใจเข้าลึกๆทางจมูก กลั้นหายใจไว้ 1-2 วินาที แล้วไอออกทางปากโดยไออย่างเร็วแรงและกระแทก
หวังว่าผู้ป่วยจะสามารถปฏิบัติตามได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ